สวัสดีครับ อยู่กับผม Bank Sum นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว NANAMI KENTO ใน map Ultimate Battleground นะครับ เราจะมาดูกันครับว่า skill ทั้งหมดนี้มีอะไรบ้างรวมถึง ulti ด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ skill แรกนะครับ เป็น skill ที่นานามิตีลังกาหลังและพุ่งเข้าไปฟันครับ เป็น damage ที่เป็นการโจมตีที่ไม่สามารถป้องกันได้ทำ damage ไปทั้ง 10%ครับ skill ที่ 2 ของนานามิครับ เป็นท่าที่นานามิฟัน 2 ครั้งครับ สามารถกดได้ทั้งหมด 2 ครั้งครับ มี damage ทั้งหมด 8%ครับ skill ที่ 3 ของนานามิเคนโตะครับคือการพุ่งเข้าไปฟันครับ อุ๊ย skill ที่ 3 ของนานามินะครับ เป็นท่าที่นานามิสามารถพุ่งแล้วก็ไปฟันครับ เป็นท่านี้กด 2 ครั้งครับทำ damage ทั้งหมด 8%เหมือนกับ skill 2เลยครับ skill 4 ของนานามิเคนโตะเป็นการฟันนะครับทำ damage ประมาณ 10%ครับ ต่อมาคือ ulti ของนานามิเคนโตะนะครับ โคตรเท่ skill แรกนะครับ เป็นประกายทมิฬของนานามิเคนโตะในร่าง ulti นะครับทำ damage ทั้งหมด 20%นะครับ ต่อมา skill 2 ของนานามิในร่าง ulti นะครับ จะทำการต่อย 2 ทีนะครับทำ damage ทั้งหมด 30%ครับ ต่อมา skill 3 ของนานามิก็คือจับไถศัตรูและต่อยครับทำ damage ทั้งหมด 20%ครับ ต่อมานะครับ skill สุดท้ายครับก็คือ skill 4 ของนานามิในร่าง ulti นะครับ คนที่โดนเนี่ย หรือคนที่ป้องกันไม่ได้เนี่ย จะโดน ulti skill 4 และ cutscene เลยครับ damage ทั้งหมดที่โดนก็คือ 100%ครับ โหดมากๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ